นะฮะหลังจากเกมที่แล้วเสมอมานะฮะ เกมที่แล้วเสมอมา ไม่รู้ว่าต่อไปจะ ทำอะไรวะ เกมที่แล้วเสมอแบบเซ็งๆนะฮะจริงๆไม่จะเข้าอยู่แล้วฮะอ้าว วันนี้เป็นการฝึกซ้อมนะฮะ ถือว่าจะเป็นการ set piece นะฮะ set piece คืออะไรก็คือการตั้งเตะนั่นเองนะครับ
The best teams train harder than the rest, and that's a fact. So guess what we're doing today?
เนี่ยครับเป็น set piece หมดเลยนะครับเป็นฟรีคิกกับ เป็นน่าจะเป็นฟรีคิกแบบยิงแล้วก็เป็นฟรีคิกแบบส่งนะฮะ ก็ไปลองดูกัน ใช่จริงๆด้วยครับอันนี้เป็นฟรีคิกแบบยิงเลยนะครับ มีคนดูด้วยนะฮะ โอ้ยไม่โดนนะไม่โดนแป๊ะ ไม่โดนเลยนะฮะเฉียวเฉียว
Keep it up.
โดนแล้วฮะ ไปยิงตรงๆง่ายๆนี่แหละครับ นี่ครับ เฮ้ยเลี้ยวไม่พอครับ แต่เวลาเยอะมากครับยังไงก็น่าจะทัน เนี่ยครับได้เอแล้ว เอาข้ามไปเลยนะฮะ อันนี้เรามาปั่นกันบ้างดีกว่า ไม่ปั่นเลยนะฮะโอ้โห สวีปน่าจะน้อยนะครับ ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ ค่าสวีปก็คือค่าที่การยิงโค้งนั่นเองครับ เนี่ยครับปั่นน้อยมากๆครับ
Quicken up. Let's see some pace.
ไม่เป็นไรครับถือว่าเต็มแล้วไป free kick crossing นะครับอันนี้น่าเป็นการเปิดครับ เปิดไปที่ว่างนะฮะหูยากนะเพราะว่า ค่าเปิดเราน้อย ผมไม่ถึงนะฮะ ต้องเปิดไปที่ว่างนะฮะ นี่ครับ ใช้ได้ครับ เปิดไปที่ว่างนะฮะผมจะเน้นเปิดที่ว่างครับไม่เปิดตรงจุดที่เขาบอกนะฮะ ปัดได้เฉยเลย โกเหนียวจริงๆ โอ้ยแรงฮะได้อยู่ได้อยู่
Focus on.
เปิดไปช่องไม่มีคนครับนี่แหละเต็มๆครับ โอ้โหเหนียวจริงๆนะ DKR
Nice, lads.
โหยมงย้อน เสร็จดีฮะ โอ้ยเบาไปนะ
Come on, lads.
ได้อยู่โอ้ไม่ได้ครับ ครั้งสุดท้ายฮะ เปิดแรงๆมาเลย ให้วิ่งไปเก็บเอา <laughs> ผ่านครับง่ายครับง่ายง่ายกว่าอาทิตย์ที่แล้วเยอะเลยครับการป้องกันนี่แม่งโคตรยาก
Head up! Head up!
เอทั้งคู่นะฮะ นี้ก็ status ขึ้นกัน โอเคครับหมดการฝึกซ้อมนะครับ status ขึ้นมาเยอะมากครับ ก็ไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรใหม่ ก็ เป็น free training นะครับ free training ต่ออีกวันหนึ่ง free training นี่ยังไงวะ น่าจะเลือกได้หรือเปล่าว่าเราจะซ้อมอะไร
All right, lads, time to work.
ทำไงล่ะ อะไรวะอ๋อเลือกได้นะฮะเลือกได้จริงๆด้วย ว่าเราจะเลือกอะไร อะไรดีล่ะ set piece นี่บวก ค่าฟรีคิก ค่า balance การ ยิงไกลแล้วก็ ฝึก curve นะครับเนี่ยครับ curve ที่บอก อ๋อแต่ถ้าเป็น advance นี่ไม่ บวกเยอะมากนะครับ แต่มีโกด้วยโอ้ยากยากจริง จุดโทษนะครับเพิ่มคะแนนการจบสกอร์ โอ้ น่าเล่นมากครับแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เอาไงดีวะ shooting อันนี้ยิงระยะใกล้ ได้เยอะนะครับ passing มีเพิ่มความเร็วไหมวะ AG sprint speed นะฮะเนี่ยครับ speed dribbling Lead the man อะไรก็น่าซ้อมไม่หมดนะฮะ จริงๆก็ต่างกันนิดหน่อยฮะเนี่ยฮะ โอ้ยไม่เยอะไม่หน่อยนะฮะแต่น่าจะยากกว่ากันเยอะ เพราะนั้นเรายัง ตัวเรามันยังไม่ค่อยพิ้วนะครับเพราะงั้น ผมจะเลือกเป็น dribble นะครับเป็น dribble cross นะครับ dribble cross cross หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น cross ยิงอีก cross หนึ่ง cross ยิงเป็นอะไรดี ยิงเป็น โค้ชแรก นี่น่าจะยากนะครับมีคนปิดด้วย ชิป เพิ่มเยอะจริงๆนะครับ โดยเฉพาะ นี่ครับ Change Creation นี่ โคตรเยอะ จะลองดีไหม Header Volley Long Shot Jump Shape Shooting นะครับเป็นไงวะ ก็ยิงกับโกนั่นแหละฮะ น่าจะไม่ยากนะ ลองไหม เอานี้แล้วกันนะฮะ Shape Shoot นะฮะเพิ่มเยอะมากครับเพิ่มทุกอย่างเยอะมากเพราะฉะนั้น ไปเลยดีกว่า เป็น Dribble Cross Dribble Cross นี่นะฮะ เนื่องจากไม่ได้ใช้จอยนะฮะ คอร์สที่เราเลี้ยงกินเสาไว้นะฮะ ครั้งที่แล้ว
Pace, come on!
อ๋อนี่ไง เสาสุดท้ายเนี่ยมีปัญหามากฮะ คะแนนรัวๆ โอเคฮะได้ B ต้องทำยังไงก็ถ้าไม่กินเสาสุดท้ายก็น่าจะได้ A ได้อยู่ฮะ กินเสานี่โคตรกินเวลาเลย ไปต่อครับ Shape Shoot นะฮะ มี finesse shot แล้วก็ มีชิป มีทั้งยิงธรรมดาด้วยนะฮะ โอ้ยโกไม่ออกมาเลยนะ ยิงไงวะ โคตรยากเลย ยากมากครับ ยิงไงอะโอ้โห จะเข้าอยู่แล้ว
Keep it up.
โอเคครับว่า ยิงมันตรงๆนี่แหละ ยิงไงเนี่ยโคตรยาก โอเคได้ครับ เชฟชูต ปั่นก็ยิงเข้าอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นปั่นเอาดีกว่า โอเคได้อยู่ครับ ผมจะปั่นรัวๆแล้วนี่ อ๋อโกมันจะ โง่ๆหน่อยนะฮะ ได้อยู่ ต้องล่อออกมาก่อน ก็ปั่นเลยฮะ โอ้ไม่ยากนะฮะไม่ยาก เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยาก เอ๊ะยังไง ง่ายง่ายครับง่าย นี้น่าจะเป็นตัวปั๊มที่ดีฮะจำไว้ shape shooting นะฮะ นี่ครับขึ้นเยอะมากด้วย finish ขึ้นมาเกือบ2หลอดนะฮะ นี่ครับ status น่าจะขึ้นแล้ว นี่ครับขึ้นแล้ว อ้าวแต่ skill point ได้แค่2นะฮะ หมายถึงว่า ได้แค่1นะครับความหมายเลย ก็คือ ก่อนหน้านี้มันมีอยู่1แต้มเนี่ยครับตอนนี้เวลขึ้นแต่มันขึ้นมาแค่1นะฮะ แสดงว่าเราจะมี skill เยอะไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าแต่ละ skill ก็ใช้แต้มเยอะพอสมควร sprint speed เพิ่ม2เพิ่มเกือบ3เลยนะฮะ เอาไงดีวะ ว่าเปลี่ยนเป็น pace ดีครับ จะได้มีแรงวิ่งเยอะขึ้นแต่ตอนนี้เราเป็นตัวสำรองนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า งั้นผมเก็บไว้ อัพนี่ครับ sprint speed นะครับ เพราะว่ามันสำคัญจริงการกระชากทะลุเนี่ย ก็เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อน อยากแข่งแล้วโอ้โหได้แข่งแล้วครับเดี๋ยวยังไม่ออกครับใจเย็น อ่านก่อน นี่นะครับ พูดถึงเราครับโอ้ซีอเล็กฮันเตอร์ในทีมนะครับมีอเล็กฮันเตอร์ ทีมชีแกรนนะครับ โอเคครับ แมนซีนะครับเกมสำคัญจริงๆนะครับแมนซีตอนนี้อยู่ที่1นะครับก็เปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับรับแมนซิตี้นะครับ ไปกันเลยครับ น่าจะเป็นเกมที่ยากพอสมควรนะครับ อ้าว แฮร์รี่เคนหายนะครับ แฮร์รี่เคนไปไหนครับ งงครับไม่รู้แฮร์รี่เคนหายไปไหนครับเพิ่งซื้อมาด้วยทำไมไม่เอาลงก็ไม่รู้ เลือกแกเรตวอลเกอร์ลงนะฮะผมงงเลย ผมนี่งงเลยฮะว่าแล้วครับทำไมแกเรตพูดถึงนะครับเพราะว่าเราจะได้ลงกับแกเรตนะครับ น่าจะลงตำแหน่งลูนี่ครับ เรากลายเป็นตัว sub ไปแล้วนะเป็น CAM หรือว่ากอง กลางตัวรุก
Well, we're into the last half an hour now, and Alex Hunter's coming on.
นี่ครับ
Well, the Manchester United manager
โบนัสมา เหมือนเดิมครับ
being really positive, showing a sign of intent.
อ้าวง่าย ครับอันที่
I'm sure Alex Hunter will be champing at the bit here.
2 ส่งมากกว่า 10 ครั้งนะครับ
Very keen to go on up front and try and make a difference, really work those defenders.
เพราะฉะนั้น เราจะจ่ายกัน รัวๆก่อนนะฮะช็อตนี้โอ้ยมีฝนหยดใส่จอนะฮะ สมจริงจริง ลงสู่สนามนะครับ เริ่มมาก็ไปเดินชนเขาเลยนะ
Now Bailly. Morgan Schneiderlin. Substitute for Manchester City.
หนึ่งนะฮะ
Carrick.
สองนะฮะ
Now Mkhitaryan.
อันนี้นับป่ะวะ
Opportunity for Valencia in the winger's role. Looking to play his teammate through.
โอ้ยโดนตัดครับ
In quickly.
แล้ววาเลน เซีย
Well, they passed their way up into a good position here and then just lost the concentration,
หลุด ตำแหน่งไป ต้องรีบเอาคืนก่อน
lost the ball as well. Well, they've got to work hard to try and get it back.
อันตรายนะ ครับให้บอลอยู่กับแมนซีนานๆ
Rushing it here, moving from one side to the other.
เป็นทีมที่โหดร้ายพอสมควรนะ ซิลบานี่ก็เลี้ยงจังเลยนะฮะ อ้าว
Shot on! Goal here could be absolutely crucial.
เกือบไปครับ เฉียวไป
It would put them in front, of course.
เนี่ยครับแย่งมากยากมากครับ
David Silva to be substituted.
ซิลบานี่มีค่าการ
Well, here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
เลี้ยงที่ เยอะนะฮะก็ เลย ครองบอลได้ดี
Well, nothing to split the two sides. This is when you're looking for somebody to pick out the hole, create the pass, create the goal.
นี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
Luke Shaw.
ช่างมัน
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
เอาหูยแรงไป
Well, it's overhit, isn't it? And it's the goalkeeper's ball.
แรงไปนิดเดียวนะฮะโอ้โห โคตรเสียดาย
For Manchester City, the substitute is ready.
โอ้ยโดนตัด
And a timely challenge. So we're coming down now towards the last 15 minutes. Manchester City are on the attack now.
เวลามีพอสมควรนะฮะ
Morgan Schneiderlin. Walker. Little piece of interplay between the two.
งัด ข้าม
This could be it. Gareth Walker!
ส่งสวยครับโอ้ย
Oh, he's a good goalkeeper,
นิดเดียวครับ
Substitution for Manchester
this lad, and he
เดี๋ยวโจฮาร์ด
United.
showed it there with a fine
ยังอยู่ครับ
Number
reflex save to keep it
ตอนนี้โจฮาร์ดไม่ได้
16,
0-0.
อยู่แล้วนะครับ
to be replaced by number 6,
โจฮาร์ดไปอยู่ลีกอิตาลีแล้วครับ
Paul Pogba.
อันนี้นะ
Substitution for
Manchester United want to make a change
แต่ว่าครับ
Manchester City
now.
ตัวเกมออกมาก่อนที่
coming off the pitch, number 10, Sergio Aguero,
จะมี
to be replaced by
เขาเรียกอะไรอ่ะช่วงตลาดซื้อขายจะปิดนะ
number 14, David Bonner.
ฮะเพราะฉะนั้นก็เลยยังมีการย้ายบางตัวครับที่
And it's a header.
ยัง
Terrific stop to put them in front.
โอ้โหไม่น่าเลย
Well, he got it all wrong in the end with the opportunity to put his team in front.
ฮันเตอร์ไปไหน
Oh.
Well, if you want a chance to go ahead,
ไม่มีมุมนะ ครับจังหวะนี้
you want that kind of chance.
จริงๆน่าจะหม่ง
How on earth did he miss it?
ชง เข้ามาข้างในนะคิดไม่ทันกำลังพูดอยู่ <laughs>
Now the countdown is to 10 minutes left. Gundogan.
เบียดไว้
Zabaleta.
อย่าให้ออกบอล ง่ายนะ ครับ
Substitute coming on for Manchester United.
แล้วก็ส่งติดซะ
And carrying the ball forward, it's the Manchester City.
วิลเฟรดโบนี่นี่ ก็ไม่ได้ลง หรือว่าย้ายไปแล้วอ่ะ
De Bruyne! Great stop. Well, they've got a corner out of that. A bit lucky,
บอล
Substitution for
it was
จะโดน
Manchester
deflected.
อ้าว
United coming off the pitch,
อะไร อ่ะ มันจะโดนอาเกโร่ออกนะฮะยิงแล้ว
number 28, Morgan Schneiderlin. Coming onto the pitch,
ออกมา
number 8, Alan
อ้าว
Wow, that was the opportunity you thought when he...
อ้าว
Oh, he could be in.
อ้าว หลุดเดียวครับหลุดเดียว
Well, he's in the clear now, Alex Hunter.
หลุดเดียว ครับ
It's Alex Hunter!
โอ้ยเสา เสาเสาอีกแล้วครับเสา
Goodness me, it's hit the post.
เสา
It's gone out for a throw.
อะไรอ่ะ นี่อุตส่าห์ไปเพิ่ม finish มานะ เสาเฉยเลย
Here's a chance to attack. It's a wasted opportunity, but it's a
ไม่ถึงนะ
Old Trafford, give a
brilliant interception
โอ้ยโอกาส
round of
ดีที่สุดนะ
at a vital time.
applause for today's man of the match, number 29,
ตั้งแต่ เล่นวันนี้มาฮะ
Alex Hunter.
Manchester United
เพราะมันก็ เล่นนัดเดียวครับ
are level here, but they're looking.
เอาโดนเบียดได้ บอลนะครับ
Penalised Pablo Zabaleta there. Well, that was quickly done. Here's Walker.
ปั่นอ้าว
Goodness me, it's a great time to score, and in a match like this too.
สวยเลยครับแอสซิส ครับ
And what a moment to do it against their bitter rivals.
นี่ครับ เซิร์ง หน่อยครับ
He's loving it.
เซิร์งสเตอร์ลิสสไตล์นะฮะ
Oh, this is incredible. They've surely won the match with this goal, the last kick of the match.
เป็น ท่าดีใจที่กด ง่ายนะครับก ดปุ่มเปลี่ยนตัวค้างไว้นะครับ
Well, it's great for the striker.
แล้วก็กด
Just when the pressure's on, where
W นะ
it's begging out for somebody to make themselves a hero, he's done that.
หรือ ว่ากด ทะลุช่อง นั่นเอง วันนี้ปั่นสวยครับเนี่ยครับเหมือนบอลจะโค้งออกครับแล้วก็มุดเข้าไปเลยนะครับ โจฮาร์ทก็หมดสิทธิ์นะฮะ
We had seemed to be stuck in a bit of a stalemate in truth, but this very, very late goal has changed.
เนี่ยครับ เป็นคู่ปิดทองนะ ครับ ว่าแต่เราส่งถึง10 ยัง
Final whistle, and Manchester United have won.
<laughs> นั่นดิ ส่งถึง10ยังครับ
Well, you have to get the goals to win, but you also need defenders to stop the opposition.
ท่านผู้ ชมผู้ฟังนี่ครับได้ assist ไปนะครับ
These defenders have done a fantastic job today.
สวยงามนะครับ ทำได้ดีครับคู่เพื่อน
I think the impressive thing, Martin, is the way that they work together as a unit when you look at that back four in particular.
สอง คนนี้ ส่งถึง10ไม่ว่า แต่นี้ assist ได้ครับได้เยอะนะโอ้ย8แล้วฮะ น้ำตาที่ไหล ลูกนี้ผมยืนจ่ายเล่นก่อนนะครับแต่จังหวะนั้นมันหลุดจริงๆนะครับ เห็นเพื่อนว่างก็เลย จ่ายแทนที่จะชิ่งกับมาซิยาวเก็บ
This could be it. Gareth Walker.
นี่ครับโอ้ยจริงๆโจฮาร์ดมันนี่เหนียวนะฮะ โอ้ย ตัวปลิวเลยทีเดียว นี่ครับไม่มีมุมนะน่าจะโหม่งชงมาครับ เนี่ยครับมูรินโญ่บอกทำไมไม่โหม่งเข้าไหนอ่ะ นี่จังหวะโดนกระชาก
Herrera! Great stop.
เดอะบอยยิงฮะ ปัดออกไปได้นะครับ ในเกอาก็ช่วยไว้เหมือนกันนะครับไม่งั้นก็อาจจะเสมอได้ แต่ก็ลูกนี้ครับน่าเข้าที่สุด
Well, he's in the clear now, Alex Hunter.
โดนเบียดด้วยแหละครับ
It's Alex Hunter!
แล้วก็มุมมันหมดแล้ว จริงๆจะกะจะกระชากออกข้างนะครับ เนี่ยครับ
Here's Walker.
จ่ายทีเดียวหลุดเลยครับแล้วก็ปั่น เสียบเข้าไปเลย สวยงามครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะครับแมนซิตี้1-0ครับ โดยการ assist ของแกเรตวอลเกอร์ครับนี่ครับเจต vision นะครับ ก็ forward pass ครับเยี่ยมยอดเยี่ยมครับ ก็ นั่นแหละครับ complete ไป2อันนะครับสำหรับโบนัส ก็เรตติ้ง 8.2 เลยครับถือว่าสวยหรูเลยทีเดียว ก็พาทีมชนะแมนซิตี้ด้วยครับ ค่าตัวโอ้ยค่าตัวถ้าได้8นี่ค่าตัวขึ้น100,000เลยนะฮะ ถ้าเป็นแสนยูโรนะครับ ก็โอ้โหขึ้นที่6 ล้านนะฮะรู้สึกว่า เทพฮะ นี่ครับ shooting เพิ่มนะครับได้ยิงนะครับแต่ยิงไม่เข้า <laughs> ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับทำได้ดีครับเกมนี้ ไปต่อครับ ได้วะ นี่ครับอเล็กซานเตอร์ส่งนะครับทำให้ ยิงลูกนั้นไปนะครับ สำหรับแกเรตวอลเกอร์ ก็จบไปอย่างสวยงามนะครับ นี่ครับพาทีมขึ้นมาอยู่ที่3เลยนะครับ แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าชนะครับ ก็ตัดแต้มแมนซิตี้แล้วก็ไล่จ่าฝูงขึ้นมานัดเดียวนะครับ ก็คือ ถ้าเรา ชนะ เนี่ยครับถ้าเกิดเรายังคงชนะเรื่อยๆแล้วก็เวลาเจอเชลซีเราชนะได้แล้วก็แซงขึ้นมาที่1ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ก็เราจะมาดูการเติบโตของอเล็กซ์กันอีกก็ในคลิปหน้านะครับ นี่ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ